อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดนะครับ เราจะมาขอโชค ได้ทราบข่าวว่ามารอบก่อนนะครับ มีคนมานอนแล้วได้เลขสามตัว น้องเขามานอนรอบก่อนนะครับ เขาได้เลขสามตัวกับต้นอีหยังนั่นไหมครับ
ฮะ
ต้นอีหยังนั่นเนาะ รอบก่อนน้องเพิ่นมานอนเพิ่นได้เลขสามตัว
ต้นยาง โอ้ ต้นยางไง
โอ้ ต้นยางไง
ยางไง
เพิ่นเอามาแต่ทางใดครับ
ผู้ มาแต่ท่าทางเกียน
ดอนตะปู
โอ้ เอามาแต่ดอนตะปู เอามาแต่ดอนตะปู คือจั่งเห็นมีฮอยทาแป้ง ฮอยพวงมาลงพวงมาลัย
ทาแป้ง ทาเอาเลข
อ๋อ หาเอาเลข เคยมีคนถืกอยู่บ่ครับ
ผู้ถืกก็ถืก ผู้บ่ถืกก็บ่ถืก
พอเขาเจ้าเอาเขาก็ถืก
อ๋อ เขามาเอาเขาก็ถืกกันว่าติ
แต่เขาบ้านเจ้าของมันบ่อน บ้านอื่นพูดแห้ง
โอ้ ให้แต่บ้านอื่น
บ้านอื่น
<laughs> ให้แต่บ้านอื่น
ให้แต่บ้านอื่น บ้านเขาบ่ให้
<laughs> โอ้ ต้นยางยักษ์ โอ้ เขามาเขาก็มาทาแป้งเอาบ่ครับ
ทาแป้งนะครับ
โอ้
เอา
ทาแป้งดูเลขนะครับ
แม่ได้ตัวใดสั่นขึ้น
มื้อคืนสิมาถามว่าเป็นจั่งใดแล้วทางเพิ่นแถวทางบ้านนี่เพิ่นถืกบ่งวดบางหนึ่ง งวดที่ผ่านมานี่
มันถืกสุวิทย์น้ำบ้าน
ถืกสุวิก เพิ่นได้เลขมาแต่ทางใด
จัก นี่เพิ่นฝันเองนี่นะ ผู้ละ 100 กว่า 200 ก็มี
ป๊าด ผู้ใดคือฝันแม่นแท้ มื้อวานผู้ใดเพิ่นได้เลขมาทางใดครับ เพิ่นก็ถืกคักแท้
แม่อีฟ้า
คนในบ้านผมเขาไปซื้อของเพิ่นว่าถืก
แม่น้องฝ้าย โอ้ แม่น้องฟ้า
เขาได้เลขมาจากไส
ได้เลขมาแต่ไส
ในอันนั้นล่ะ
ในยูทูบ
อ๋อ
เลขวัดกุดแห่ 39 นั่น
เลขวัดกุดแห่ ถืกกัน ผมได้ยินข่าวว่าถืกหมดบ้านเลยเด้ แต่แถวบ้านก็ถืกหมดบ้านเลยครับ
นั่นล่ะ เขาเบิ่งในตะเคียน
อ๋อ เลขแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนอยู่ทางใด อ๋อ เบิ่งในโทรศัพท์เนาะ โอ้ แสดงว่ามีโชคในโทรศัพท์นะครับ เลขวัดกุดแห่ คนก็ถืกหลายเนาะ อ๋อ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปขอกับเพิ่นนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะเอาสามตัวนี่แหละครับนี่ ขอเบิ่งหน่อย ฮะ น้องสาวได้ครับ น้องสาวได้ เขามานอนเขาได้ครับ มานอนได้อยู่นี่ล่ะ ตรงๆ เลย ครับ เพิ่นได้จักบาทอยู่ เพิ่นจุดธูปเอาไหมครับ เพิ่นมาจุดธูปขอเอานะ
เจ็ดใบก็บ่ถืกพอตู
อ๋อ ครับ
ผิดตัวเดียว 251 เขาออก 651
นี่ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เราจะไปจุดธูปนะครับ ขอกับจับ เราจะเรียกว่าเจ้าแม่อะไรดี เจ้าแม่ยางทองเนาะ ยางทอง ยางโบราณ ยางยักษ์นะครับ แต่ว่าก็ตัวเลขนะครับ ตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ บรรยากาศตอนอย่างนี้ตอนเช้านะครับ ที่วัดบรรยากาศดีมากนะครับ ดีจริงๆ นะครับ น้องสาวเขาบอกเขาได้3ตัวนะครับได้3ตัวจากจุดนี้เลยนะครับเมื่อกี้ก็ถามกับคุณตานะครับคุณตาก็บอกว่า คนที่ได้นะครับคนที่ได้ก็จะเดินทางมาจาก ที่อื่นที่ได้ประจำนะครับได้ประจำ อันนี้ก็ตามที่สอบถามมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับมาลองส่องดูนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ โอ้ ต้นใหญ่มากนะครับต้นใหญ่จริงๆนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม ใหญ่มากนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ เอามาจากห้วยนะครับเป็นต้นยางโบราณนะครับยางโบราณเนี่ยบอกว่ายางโบราณจะอายุน่าจะ โอ้ เป็นพันปีหรือเปล่านี่ท่านผู้ชม นี่นะครับ ดูร่องรอยทาแป้งนะครับมีร่องรอยทาแป้งอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับบางคนว่าเอ๊ะ โอ้โห วัดนนสมบูรณ์นะครับอยู่ภายในบริเวณวัดเลยนะครับ เห็นคุณตานะครับคุณตาบอกว่าคนที่เดินทางมาจากที่อื่นชอบได้นะครับงวดที่ผ่านมาน้องสาวก็ได้นะครับน้องสาวก็ได้จริงๆนะครับได้3ตัวเลยนะครับสำหรับเมื่อกี้ที่ผมถามนะครับบอกว่าโชคดีจากเลขวัดกุดแห่นะครับ39นะครับ3993ถูกกันยกหมู่บ้านเลยนะครับถูกกันยกหมู่บ้านเห็นบอกเขาว่าดูผ่านสื่อออนไลน์นะครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆ พูดถึงถ้าคนจะถูกนะครับคนจะถูกมองเห็นยังไงก็เป็นตัวเลขนะครับนี่ นะครับ นี่ ผมไม่ต้องทาแป้งนะครับถ้าคนจะถูกนะมองยังไงก็เห็นตัวเลขนะครับนี่7นะครับนี่เลข7 7 7นะครับชัดเลยนะครับ โอ้เลข5นะครับท่านผู้ชมนะครับ5นะครับนี่ สงสัย5จะมาอีกนะครับนี่5 5 5 7 5 5นะครับ เจอเลขเบิ้ลมันออกยากนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านลองมองดูนะครับ คนจะรวยช่วยไม่ได้นะครับคนจะรวยช่วยไม่ได้5นะครับ57 57ก็สวยนะครับเลขนะเห็นจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเมคตัวเลขใส่นะครับ เห็น57นะครับเห็น57ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับลองลุ้นลองเสี่ยงดูนะครับเห็นเขาบอกว่าเจ้าแม่ให้คนทางไกลนะครับจะ นะครับ ลองดูนะครับท่านผู้ชมนะครับทางบ้านนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับแต่ผมเห็น5นะครับเลข5นี่ชัด ตัวใหญ่นี่ก็7แล้วผมตีเป็น7เลย57นะครับ57นะครับ โอเคนะครับ57นะครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ บรรยากาศนะครับหลัง จากที่ชาวบ้านนะครับก็ได้โชคกันนะครับถูกกันยกหมู่บ้านนะครับ39นะครับสำหรับงวดนี้ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนนะครับเดี๋ยวเราจะนำมาฝากกันใหม่นะครับสำหรับเจ้าแม่ยางยักษ์นะครับยางยักษ์ก็เห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ